เอาละครับกลับสวัสดีผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดอะ เบส นะครับแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเดี๋ยวนี้ผมก็มาเล่นโหมด Operation อยู่บ้างนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับอยากให้ผมมาเล่นโหมดนี้จริงๆซึ่งผมก็คิดว่ามันสนุกนะครับแต่เพียงแค่ผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดรับมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็ต้องจำใจใช้คำว่าจำใจเลยนะครับช่วงแรกเนาะก็เล่นไปด้วยความที่อยากจะรู้นะครับว่าเอ๊ะมันสนุกยังไงนะครับแต่ว่าพอได้เล่นแล้วเนี่ยก็จริงๆครับมันสนุกจริงๆครับผมมีความตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเล่นไปแล้วมันได้รสชาติของการเล่นเกมแบบรูปแบบใหม่นะครับเป็นการตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใจสั่นบ้างนะครับเหมือนตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เจออยู่ตลอดเวลานะครับแต่ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ทิ้งขว้างนะครับความใจร้อนของผมนะครับซึ่งข้อเสียของคนที่ใจร้อนเนี่ยเล่นโหมด Operation เนี่ยยากมากนะครับซึ่งผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าผมเล่นในโหมด Warfare เนี่ยโหมดปกตินี่โหวิ่งใส่วิ่งใส่นะครับมันเป็นอะไรที่ขัดใจผมมากๆเนาะแต่ว่าพอหลังจากได้มาลองเล่นแล้วก็ใจร้อนได้ครับแต่ว่ามีเชิงมากขึ้นเนี่ยก็ถือว่าดีครับแต่วันนี้ผมจะให้ทุกคนนะครับมาดูว่าผมเนี่ยได้มีการ boost ตัวเองบ้างแล้วนะครับเล่นดีขึ้นนะครับผมยิงได้บ้างนะครับมีเหลี่ยมมีมุมบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูไฮไลท์แล้วกันนะครับว่าไอ้ที่ผมไปแอบซุ่มซ้อมเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับมันจะสนุกแค่ไหนนะครับวันนี้ผมก็จะให้ทุกคนมาดูนะครับผมไปเล่นกับพี่เจฟนะครับผมแล้วก็เพื่อนพี่เจฟอีกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงไปลุยเลยดีกว่าครับมันแน่นอนแตกยับ <laughs> ร้าน Over Top Up แหล่งรวมการเติมเกมที่โคตรจะคุ้ม มีหลากหลายเกมที่ให้ทุกคนเลือก รับประกันความปลอดภัย แฟนเพจ Facebook มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน พร้อมทั้งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า ห้า ปี หากใครสนใจ search ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม หรือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยดีกว่า ถ้าเราไม่ได้บวกคนผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่ตื่นเต้นว่ะเกมเนี้ย
ใช่พี่ เดินฟาร์มมันไม่สนุกอะมันน่าเบื่อ
อืม ลุย เอาหมู่บ้านกินคนก่อนบ้าพี่ยังไง
มี
Three, two,
ไม่น่ามีครับถ้ามีจะลงมาจาก
มีเราเข้า
set out.
นู่น ถ้าถ้าเกิดตรงเนี้ยเราดักได้หนึ่งที่คือเมเจอร์
อ๋อ โอเคงั้นเราเมเจอร์ป่ะล่ะไปพี่ไปไฮเลยเหรอ
เลยพี่ไฮน่าจะเดือด
อ่า
น่าจะเดือดกว่าเมเจอร์อย่างเดียวขอชิดเก็บก่อน
วิ่ง วิ่งไปบูกับวิ่งไปแจกในเส้นบางๆจริงๆนะเฮ้ย
Your eyes wide open.
เฮ้ยปรากฏนอนทำไมเรารอดักเลยดิพี่รอดักเชื่อมเลยดิ
มีบอสด้วย
เฮ้ยบอสมา
บอสตายแล้วนะเฮ้ยบอสยังอยู่บอสยังอยู่
ยัง ยังยังเบสเข้ามาก่อนพี่เบสเข้ามาก่อน
บอสยังอยู่บอสยังอยู่บอสยังอยู่
ลุมบอสลุมบอส
มันยิงคนอยู่นะเมื่อกี้ ดักผมไปดักเชื่อมก่อน
ไปพี่
ฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมามาละ เอ็ม สอง ชิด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 
แล้วผมเปิด safe ไง <laughs> ความจนไม่เคยปราณีใคร เอาเว้ย เออ
เชื่อมสายให้อยู่
เออ
ไม่ขึ้นตึกสแกนยังไม่ติด
โอเค
เฮ้ยเก็บมาทำไม เออ เอาหมดครับผมอะไรที่เป็นรายได้รายได้เราเอาหมดเออ
ไม่ติดไม่ติดสแกนไม่ติด
ยังอยู่ซีเมนต์
เฮ้ยเฮ้ย อันนั้นบอทหรือคนวะ เฮ้ยคนคนคน พี่พี่ระวังหัวนะไกลไกลพี่
ไหน
เห็นไหมไปแล้วพี่เบสไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ได้เฉียวหัวไปนิดเดียว
เนี่ยเห็นปะพี่เห็นเรื่องข้อดีของสโคปจับความร้อนอะ
เฮ้ยมันแฮกคอเช็คผม
โหมันรู้อยู่แล้วล่ะพี่
มาชิดแล้วนะเข้ามาชิดแล้วเข้ามาชิดแล้ว
เราสร้างสถานการณ์ไหมพี่
ตักแล้วได้พี่เก็บปืนบอดอะ
เดี๋ยวผมสร้างเอง
ปืนบอดยิงกัน
มาดันเข้ามาประตูเอ่อ ใช่อะ
มาแล้วเหรอ
เปิดบอดเปิดเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้มันโผล่มาผมยิงมันไม่ทัน รอนมาอีกรอบนึง
เออพี่สร้างสถานการณ์พี่ เอ้าลั่นอีกแล้ว ขอหนักๆขอหนักๆ <laughs> พี่เราไปอยู่ชั้นสองดีกว่าปะ เอ๊ะ
ไปครับ
จังหวะนี้แหละ เอ้ยเอาแล้วเว้ยนัวจัด
องระเบิดที่กดโยนกันคนละโลกอ่ะคนละลูก เดี๋ยวมันก็ดันมา
เดี๋ยวผมไปหา มีกล่องบอทตรงไหนอีกวะ
ยิงให้หมดนะตรงหน้าต่าง
เอาสอง
โคตรเหมือนอ่ะ
จริงๆเดี๋ยวมาแล้วพี่เพชรเดี๋ยวมาละ
ตรงนี้ตรงนี้
ตัวไหนครับ มันมันมาแล้วมันกำลังรีมันกำลังรี
อยู่ติดอยู่อยู่ตรงนี้
ฝั่งนู้นเข้า
โอ้โหสามตัวเลย
ตรงไหนอ่ะ
ลูน่าเซตห้าลูน่าเซตห้าลูน่าสองตัวให้คอหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห เชี่ยละ
โอ้โหเข้าหัว
โอ้โห ชิดตึกแล้ว ร่วงวะโอเค
กันเลยครับเล่นกันเลย เดี๋ยวจะชุบก็ได้
มันรีเลือดกันอยู่พี่
โอ้ย โอ้โห
นะพี่
ไหวอะพี่
You saved my life. Thanks.
ไม่น่าพีคเลยวะ
ก่อแตก
แล้วกัน
ล้มหนึ่ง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 
มาฝั่งนู้นมาห้องคอมมาห้องคอมมีพี่
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
เดี๋ยวห้องคอมพี่เบส
โอ้โหเชี่ยเอ้ย อ่าช่วยผมหน่อยได้ปะ
คอมตัวเดียว
ปัญหาเลยตอนนี้
นะ
ไกลไกลดูให้อยู่พี่
ผมติดตัวห้องคอม
โอเคโอเคครับ
Flashing drone out.
ผมรีตัวเองแป๊บนึง
ผมไม่มีซ่อมหมวกว่ะ
มีผมมีผมมี
โห
ไป
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ยรู้ทันอีก
ระเบียงห้องคอมพี่เบส
มากแล้วครับตัวให้คอระเบียงข้างหลัง
ได้นะมันไกลโดนยิงไปสองสามนัดอะ
Hang in there. I'm here.
มาแล้วพี่เบส
เจอเหลี่ยมดิไอ้น้อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ครับ
นี่ไง หลอกนะ
วันนี้เราจะรวย
Calm down. You're fine.
โหชุบโคตรนาน
ใช่ผมล้มแม่
มันจะมีเติร์ดตอสอีกป่าวะพี่รีบๆสแกนนะ
มีมีครับมีมีมี
ผมว่ามีแน่เติร์ดอะ
นี่ล่ะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย เฮียพี่พี่พี่ดักให้ผมหน่อย
แล้วกลางชิดแล้ว
มันไม่รู้
โยนแฟลชให้หน่อย
โยนโยนแบบสร้างสถานการณ์หน่อยพี่ น็อกไปหนึ่งละโอ้โห มันเล่นผมกี้เลยเหรอวะ
เหลือตัวเดียว
โอ้โหเอาเกิน
ดีนะเมื่อกี้มันมองหน้ามันไม่ยิงพี่เบส ตอนแรกอะ
<laughs> ไม่แล้ว ดันมิตตี้เติร์ดตอสเนี่ยมีจริงว่ะพี่ เชี่ยเอ้ย
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว
ขอก็มาเลย
ผมจะเล่นผมจะเล่นผมจะเล่นผมผมไม่ยอมว่ะ
ชุบได้ปะพี่เบสล็อกได้หนึ่งจุดนี้ แต่ห้าสิบวิ
ได้ได้ได้
เฮ้ย โอ้ย
เดี๋ยวมันอ้อมห้องคอมเหรอ จะอ้อม ล็อกขวาให้หน่อยได้ป่ะครับ
เดี๋ยวอยู่หน้าพี่เบสได้ตอนนี้
Thanks to you.
อีกแป๊บนึงนะ
ผมผมกินยาแก้ปวดก่อนตอนนี้ต้องกินละ
รีเลือดก่อนนะพี่เบส
มาเอาซ่อมหมวกไหมครับใครจะเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าพี่เบสผมมีตันให้ครับ
ผม
เข้าไปในห้องนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ติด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 
ผมก็คิดว่าอยู่ในห้องนะ เฮ้ย
โอ้ใช่อยู่ในห้องอยู่ในห้องพีกรอเลยพีกรอเลยสองตัวสองตัว
ล้มหนึ่ง
ซ้าย
ตายหมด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 เชีย
นะครับ
หล่อเฟี้ยวอ่ะ สุดยอดเลยพี่ผมบอกเลยพารวยมาเนี่ย
ไลท์ มาละไฮไลท์
เออแต่ว่าเราลืมภาพจำของเราก่อนนะไอ้ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
Thanks.
เอ้ยแหกทั้ง้ล่าง
เอ ยเอาว่ะ
เหลืออะไรเลย
เดี๋ยวนะมันจะมีเติร์ดตอแตดอีกป่ะพี่
ไม่แน่พี่เบส
อาจจะมีครับ
<laughs> โห
ตอนแต่เดี๋ยวอาจจะมีอีก
เอ้ยเสียดายหมวกว่ะ
มีซ่อมนะสมมีซ่อมทอง
เออผมอยากได้ซ่อมหมวกตอนนี้ เอาว่ะตึงจัดว่ะพี่ผมจะมารวยของแต่งเนี่ยนะ
อยู่ครับ ศูนย์อยู่ครับยังไม่มีใครมา ศูนย์อยู่ครับ
โอ้โหน้ำหนักเริ่มเกินว่ะพี่ชายแต่ก็นั่นแหละครับชีวิตของเราอ่ะขอแค่เป็นผู้อยู่รอดก็พอ
แต่ต้องเป็นแบบสเปซ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิต เชดเอาคมไว้ก่อนเรื่องจนไว้ที่หลัง <laughs> โอ้โหแล้วอย่างไกลอ่ะ แล้วผมสู้ระยะไกลไม่ได้ด้วยนะสกาผมแต่งซิ่งเกินรอบนี้ต้องออกสามสิบล้านพี่มีคนเข้าปะ
โอ้โหไข่มุกเลย
คิดว่ามีคนเข้าปะโดย
ไม่น่าครับ
โดยปกติ
ไม่น่าย้อนกลับมานะ
โอเค อ๋อมันจะเกิดตรงนู้น
มันไม่มี safe อะครับอยู่เนี่ยไม่น่าใช่ใช่ไม่น่าย้อนกลับมามันจะเกิดข้างหน้าเลยครับหน้าเมืองนี่แหละ
เขาอาจจะคิดว่าเราคิดแบบนี้ก็ได้นะพี่
ถ้าเกิดว่าอยากใช่ไหมแล้วเขาก็ดักเรา
ใช่
จังหวะเราขึ้นไปตรงเนี้ยเราอาจจะร่วงเลยก็ได้
ข้างหน้าไม่เห็นนะที่ส่องอยู่
ผมโดนประจำมาตรงเนี้ยพี่
กินคน
แวะกินคนพี่เวท
อันกินคน
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คน
เฮ้ยเฮ้ยมัน detect ใครมัน detect ใคร
โอ้ยคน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 
คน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 เอ้ย
อยู่นู่นอยู่นู่นที่ผม mark เลยสามตัวเลยครบเลย
ล้มหนึ่งพี่
เลยครับ ใหญ่ เอ็ม สอง
โอ้โหกดนอนไม่ทัน
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่งเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
เฮ้ยไฮไลท์มาแล้ว
แล้วไปสามไง
มาแล้วไฟอะไร
ให้เล่นนะครับ
มาแล้ว
นี่ไงไฮไลท์
โอ้โหแล้วโดนไงเอาดิวะ
สรุปสรุปมันเป็นเหมือนเหมือนที่เบสคิดจริง
เห็นปะเห็นปะเชื่อผมยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นน่ะผมหน้ามืดอะพี่
รอ
รีเลยครับเดี๋ยวรีรีเลือดเลยเดี๋ยวผมไปช่วยเอง
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ผมแม่งเฟี้ยวอ่ะเมื่อกี้
งานเหมาอ่ะงานเหมา
งานเหมาอ่ะเอาผมไม่ลงอ่ะพี่ดูดิ
แล้วดักคนน่าเกลียดมุมแบบน่าดักตรงหินนะโอ้โห
เออ
<laughs> โอ้ยคิดไว้แล้วว่าผมโดนบ่อยนะตรงนี้นะ
ถ้าถ้าบทอาร์ พีจีไม่ detect อ่ะเราอาจไปหมดเลยนะ
เอ้ยเมื่อกี้ถ้า อาร์ พี จี ไม่ยิงเนี่ยเราน่าจะโดนหมดเลยนะพี่
เออใช่พี่
ผมผมไม่เคยรัก อาร์ พี จี เลยจนกระทั่งเกมนี้แหละ
<laughs> โอ้ยแล้วผมคมจัดไง แต่เกาะแตกหมดเลยผมผมบอกแล้วรอบนี้ออกสามสิบล้าน
เหมาหมดเลยอ่ะ ไม่ได้ยิงเลย
จุ่มดูหน่อยนะครับ
สามสิบเลยเหรอ
เฮ้ยผมได้ยินเสียงบอทมันคุยอะไรกัน โอ้บอกนี้สี่แสนเลยเหรอ
ไม่ใช่มัน
ดมด้วยจังเลย
อุ้ยกลิ่นหอมเหมือนกันนะเนี่ย
ขอ ซี เอส นะมันมาสองแล้วพี่อ๋อสามตัวอยู่ข้างบน
ตัว
โหมาลินมาด้วยว่ะพี่อย่างเอา
ดูให้แล้วกัน
อ่า
แต่ไม่ไหวผมไงโอ้โหคำนี้พูดไม่ไม่เกินจริงนะเนี่ยหลักฐานคาตา
ใส่จีแล้วฉันเมื่อกี้
มีคนมีคนตัวอ้วนแล้วนี่ตาดิ
ออกเลยปะล่ะ
หนึ่งคน
<laughs> หยอกพี่ใจเย็นได้อยู่ได้อยู่มันก็ไม่มีนะพี่ของมันก็ไม่เยอะนะ
มีตัวหนึ่งน่าจะ สองอ่ะพี่น่าจะสองอีกที
พี่แต่ว่าหนักว่ะตัวผมหนักว่ะ
อ้วนฉุเลยเหรอ
มาผมมีเกาะเต็มสองตัว เนี่ย พร้อมแทงมาก
เอาอย่างเงี้ยพี่บอกให้เข้าช้าๆใจเย็นนะ
<laughs> ได้เสียงในตึกวิ่งก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็หยุด
มันกลัวเรานะพี่เสียงนี้มันกลัวเรา
เอ่อศูนย์ครับศูนย์ไม่มีคนเข้าครับไม่มีคนเข้า
เซฟยังไม่เปิดเลย
มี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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บาเล็กบาเล็กบาเล็ก
เราไปดักเลยไหมพี่
มีบาเล็ก นะครับ
ดักบาแหลกเลยปะ
ได้ครับได้
ผมไม่อยากรับข้างในวะรู้สึกว่ารับข้างในแล้วแบบ มันเชิงกันนานอะ
จริงพี่ โอ้โห
เมนซีเมน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอิ่มนะอย่างนี้
กำลังมันกันเลยกำลังมันกันเลย
เฮ้ยเสียงข้างนอกพี่
ครับพี่เบส
ครับบอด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 ไม่ติดมี
โอเคโอเคครับบอทบอทบอทใช่ใช่ใช่วิ่งเป็นบอทเลยผมวางหน้าประตูนั่นแหละ
หน้าเนี่ยนะอันนี้คนนะ
มานกมานกเห็นแล้ว
โอ้ my god เบาละตัวเบาละ
ประตู ประตูมี
ประตูมันมาฝั่งไหนได้บ้างวะพี่
Come out and face the music.
มันมีทางนี้ได้พี่เบสแล้วก็
ประตูนี้เปิดได้เนาะโอเค
Located.
ตีเตตีเตตี
ประตูนี้เปิดได้ครับ
ออกหน้าประตูนี้อยู่
Hostiles detected.
หน้าประตูเนี่ย มีดดักคอน ข้างหน้าเลย โอ้โห ผมเกลียดแรปเตอร์ว่ะ
เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงดี
นี่ดีๆดักที่เดิม
เดี๋ยวผมปักเล่นให้ก่อนได้ ข้างในนะ
ไม่ไม่ต้องรีบก็ได้นะพี่โน่มันดักอยู่นะ ถ้าถ้าพี่ล้มมันจะนั่นไง
ผมเนี่ยแต่ว่า
สวยพี่
สวยครับ
ตรงไหนอะพี่
ไปเอาต่อก่อน ซ้ายใกล้ที่ล้มพี่ขวาน่าจะมีนะ รีเลือดแป๊บนึง รอผมได้พี่เบสมันสองสองสองแล้วตอนนี้
ได้ครับได้ครับรอรอรอ
อยู่หลังอันนี้ตัวนึงหลังกำแพงตรงนี้
พร้อมละ
เข้าห้องถีบไปผมน่าจะโดนนะเนี่ย
เฮ้ย
สไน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 
สไนไกลเหรอพี่มันชุบกันอยู่
พี่น่าจะบาเลต น่าจะอ้อมขวาตัวหนึ่งมั้ง อยู่ข้างใน
พี่ล็อกประตูให้ผมหน่อยล็อกประตูนี้ล็อกประตูนี้
เราให้อยู่เราให้อยู่ อ่ะมีขวามาอ้อมอ้อมอ้อม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งพี่หน้าประตูเอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมต้องการความช่วยเหลือวะพี่
สไนอยู่บาเลต
เดี๋ยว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  เฮ้ย
พี่เบสหลังเข้า ประตูที่เข้าเมื่อกี้เลยครับ มีหลังไปตัวหนึ่ง
โอเคพี่
มันไปหา
เฮ้ยเชี่ยละโอ้โหเกือบ เมื่อกี้มันตี้เดียวกันปะพี่คิดว่าตี้เดียวกันเปล่า
ไม่ไม่ชัวร์พี่เบสไอตัวประตูอะชุบหน่อยไป
ช่วยด้วยป่ะพี่
มันมีหน้าผม
เดี๋ยวผมขอเรียกกระสุนแป๊บนึง
พี่โน่อยู่ไหนอะ
เอ้าชุบทันแล้วเอ้าเอ้าไม่เมื่อกี้ไม่ทันเหรอพี่ชิบหายละ
เอ้า โอ้ยผมขอโทษ
ไม่ทันเลย
ไม่รู้ว่าพี่ล้มไปแล้วรอบนึง
อะไรเล่นเลย
สวยละ มันเอากระเป๋าไปวางไหนวะเนี่ย
มันไม่หมดนะพี่เบสเพราะว่ามันยังไม่เป็นกล่องครับ
ใช่พี่ ตัวเมื่อกี้แหละ ผมแดงเมื่อกี้แหละ แต่ผมคิดว่าขยับเข้าในดีกว่าวะ
ทำ
เหลือตัวท้ายปะผมคิดว่าเหลือตัวท้ายนะผมแดงเมื่อกี้
พี่เบสแม่เหลือตัวไทยกล่องแน่นั้นดูซ้าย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 โอเค
หนึ่ง
ไกลเลยเหรอพี่
ตายติดจังวะ
จะตายแล้วครับ
ได้ยินอะไรพี่ อยู่หน้าผม
ใช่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 
โอ้ชิบหายแล้วอือหือ
สวย
นะครับ
ซ้ายซ้าย
เออ ผมเนี่ยแถวเนี้ยพี่แถวหินเนี่ยแหละ
หาเลยมันยิงไม่โดนหรอก
โอ้โห ยิงไม่โดนครึ่งหลอด
ไกลเกิน <laughs>
<laughs> พี่ ชีวิตเราอะอย่าไปคิดอะไรเยอะ
รีเลือดแล้วใส่เลยพี่เวส เลือดเต็มใส่เลย
เฮ้ย
Drone out.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไหนได้บ้างเนี่ย
ผมของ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 ผม
ไม่ใช่ผมไปไหนได้บ้างตอนเนี้ย
ดันมันดันมันดัน
มันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
เฮ้ยยืนดิ
แทง
พี่
ข้ามมาข้ามมาแล้ว
Enemy down.
เฮ้ย เรียบร้อยปะ เอาล้มเหรอ
มันดีดเชือกกลับไปพี่มันชุบอยู่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
โอ้โหไปไงเนี่ย โอ้โหเอาเลยพี่สู้ๆพี่ ผมเป็นกำลังใจให้ เออ พี่ เย้ยเวลาก็จะหมด
โอ้จะล้มแล้วพี่จะล้มแล้ว
โอ้ ตัวไหนพี่
มันยังไม่รีเลือดมันยังไม่รีเลือดเล่นเลยเล่นเลย
ขวา
ตัวนี้เหรอโอ้โหพี่โอ้โห
โอ้โห
ผมนึกพี่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่เหลี่ยมไหน เออคือผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเว้ยผมนึกว่ามันวิ่งไปนู่นโหจังหวะเร่งกันนี่มันเล้าจริงๆเลย